แล้วถ้าวันหนึ่งลูกเองกับลูกพี่เกิดมันจะชอบกันไม่ว่านะพูดตรง
เออ หมายความว่าแต่งหน้าด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ
หนุ่ม
อะไร
ถ้าสมมติวันหนึ่งอนาคตเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน
ทำไม
เกิดเด็กมันรักกันชอบกันมึงซีเรียส
ผมว่าลูกผมไม่ชอบลูกพี่
ก็ไม่แน่ทำไมอ่ะ
ผมว่าลูกผมไม่ชอบลูกพี่
ไม่แน่หรอก
พนันกันไหมพนันกันไปอีกสักสิบห้าปีไหมเอาไหม
ได้เอาไหมล่ะ
เอาดิ
มาไหมล่ะ
เอากูโอบมึงวางไปเลยกูมั่นใจ
เอาก็ไม่แน่ของแบบนี้ขนาดพ่อมันยังรู้จักกันทำไมลูกมันจะรู้จักกันไม่ได้
ฮะ เพราะกูจะสอนลูกกูทุกวันเลยนี่ดูนะลูกขนาดพ่อมันยังเป็นแบบนี้เลย
เคยดูละครไหมยิ่งเกลียดก็ยิ่งเจอ
เข้ายังเนี่ย
เราจะเข้าไป
ก็เข้ายังเนี่ยเขายืนรอมึงนานมากเนี่ย
โอเคโอเคก็เห็นมึงทำ
ยี่สิบเก้านาทีเดี๋ยวต้องมีรายการเที่ยงวันจริง
โอเคโอเคโอเคก็เห็นหนุ่มทำงานเยอะแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ตั้งหลายตั้งหลายเยอะแยะมาทำไมถึงเลือกเป็นเนี่ยเนสกาแฟกระป๋องเขียวเนี่ยสูตรใหม่อัปเกรดเพิ่มอาราบิก้าเนี่ยทำไม
เออ อืม
เออทำไมเอาบอกอธิบายมาหน่อยสิ
อ่ะมึงก็พูดสิ
เอ้าเขาให้กูถามมึงว่าทำไมมึงถึงเลือกอันนี้
เลือกอะไรขออีกทีสิ
เนสกาแฟกระป๋องเขียวเนี่ย
เออ
เออสูตรใหม่อัปเกรดเพิ่มอาราบิก้าเนี่ยทำไม
เออ เพิ่มทำไมเพิ่มทำไม
ไม่ใช่ทำไมถึงรับทำไมเออก็บอก
มึงตรงๆมึงจะถามว่าเพิ่มอาราบิก้าทำไม
เพิ่มอาราบิก้าเนี่ยรู้แล้วแต่ว่าทำไมถึงรับเนสกาแฟ
อ่ะแล้วมึงรู้ว่าอะไรเพิ่มอาราบิก้าทำไมถึงต้องเพิ่ม
อ้าวมันหอมขึ้นกลมกล่อม
เออแล้วอะไรอีก
ก็รสชาติดีไง อ่านี่ไง
อืม โอ้ยไอ้ป๋อง
อ่านี่
มึงเนี่ยนะ
สูตรใหม่อัปเกรดเพิ่มอาราบิก้าถูกต้องทำไมถึงรับ
ทำไมถึงรับใช่ไหม ทำไมรับเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
ถูกต้อง
คือ
ตอบ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยรับพรีเซนเตอร์พี่ป๋องรู้ใช่ไหมเออผมเป็นคนไม่ค่อยชอบแบบรับพรีเซนเตอร์นู่นนั่นแต่ว่า
อืมรู้
ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเนสกาแฟเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่แบบแข็งแรงและเป็นแบรนด์หัวหัว
จ้ะ
อันนี้คือพูดจริงๆจากจากความรู้สึกเลยนะเขาเป็นแบรนด์หัวหัวทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยเราก็ได้รับเกียรติเหมือนกันว่ะที่เราแบบเออได้เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของเขาแล้วมันก็อยู่ดีๆพอผมโทรไปครูกะปิครับอ้าวกูก็กูชื่อหนุ่มกูไม่ได้ครูกะปิ
อ่าโอเค
สุดท้ายผมต้องกลายเป็นครูกะปิ
ใช่แล้วผมก็เรียกมันครูกะปิครูกะปิ
แล้วครูกะปิคืออะไรทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยครูกะปิคืออะไร
กูก็ถามมาแล้วว่าไอ้แท็กทำไมถึงเรียกพี่หนุ่มว่าครูกะปิมันก็บอกว่ามันก็นึกอะไรไม่ออกมันก็เลยแบบแวบขึ้นมาอ่ะครูกะปิไปเลย
อ่า
เออเพราะในรายการมันจะมีคนที่มาเล่าอ่ะใช้ชื่อครูเยอะ
แต่พี่รู้ป่ะหนุ่มมา หนุ่มมา เฮียพูดไปแล้วมันก็ขำเอง
เออ
ทำไมรู้ป่ะคนห่าเลยไปเล่าเรื่องแบบว่าอะไรนะมีผีสิงผู้หญิงแล้วก็เข้าขึ้นบนเรือ
ขึ้นมาบนเรือตลก
แล้วเรือลำใหญ่เป็นเรือเดินสมุทร
ใช่
แล้วแบบเอออยู่ดีๆแบบเออผีพอผีเข้าแล้วแบบอะไรนะ
เออ
กัปตันมาช่วยพายเรือเหี้ย
ใช่ใช่มึงพูดไปเรื่อยไง
เออ
มึงผีเจาะปากไงพูดอ่ะ
ไม่ใช่คือแบบเขาไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรไงเพราะมันไม่มันมันบอกให้มันมันบอกให้พูดพูดพูดอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
อ่าไอ้แต่ก็สนุกคนดูก็ชอบ
แต่พี่รู้ตอนแรกกับผมผมไม่รับโทรศัพท์นะ
เอาเหรอ
ตอนที่มาโทรมาคืนนั้นน่ะที่ผมรับปากเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวได้ผมกะจะแบบเนียนๆแบบเฮ้ยโทษทีว่าแบบแม่งหลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วหลับหลับอ่า
แต่สุดท้ายแบบแม่งคือหลับตาเอ้ยหน้ามันวนเวียนแล้วมันก็เคยมาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถูกไม่ใช่มาละกูด้วยก็ถือว่ามึงก็รับสายก็ดีแล้วช่วยกูช่วยมันเออวันหลังก็โทรมาวันหลังไปจัดรายการพี่ต้องเอาพูดตรง
นี่คือนี่มึงจะต้องมีเป็นคนเป็นบุญคุณทุกกับทุกคนไปตลอดชีวิตเลยหรือไงวะ
บุญคุณก็ต้องทดแทนให้หนุ่มนะพูดตรงนะอ่ะถูกปะล่ะที่มันได้ดิบได้ดีทุกวันเนี้ยมึงก็วันไหนมึงว่างมาช่วยจัดเดอะช็อคให้กูสักวันได้ไหมล่ะ
อืม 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 ฮะ
ไปจัดเดอะช็อคกูสักวันได้ไหมล่ะอ่ะ
เอาจริงป่ะเนี่ย
เอาจริงสิอ่ะถ้ามึงไปอ่ะกูกูจะเลิกลำเลิกบุญคุณมึงเลยอ่ะ
ตังอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยพี่ป๋องเป็นแผลที่มือ
ล้มก็ไปไปขี่เจ็ตสกีกับพี่ก้อง
เฮ้ยรูปนั้นกูดูเหมือนกับพี่ก้องพาพ่อไปเลยตอนแรกอ่ะ
กูกลัว
ไม่แล้วนี่อะไรเนี่ย
ลื่นล้ม
เนี่ยให้คุณผู้ชมเขาดูดิ ให้คนดูเขาดูดิ เป็นแผลป๋องนี่บอกดิขอความเห็นใจดิ
ลื่นลื่นล้ม ไม่เป็นไรก็ลื่นล้มเพื่อนเพื่อนพาไปล่องเรือขี่เจ็ตสกี
พี่เป็นแผลบ่อยๆไม่ดีนะพี่เป็นเบาหวาน
รู้เดี๋ยวมันก็หายไม่เป็นไร
เร็วๆนี้พี่จะตัดขาแล้วใช่ไหม
กูยังกูยังไม่ได้ตัดขา
ไม่เร็วๆนี้ป่ะ
กูเป็นเบาหวานธรรมดา
เออเหรอ
ไม่ได้เป็นอะไรมากมายไม่ได้หนักหนาอะไร
ยังแข็งอยู่ไหม
ไม่แข็ง
จริงป่ะกินยาไหม
ก็ไม่ไม่ไม่เพราะว่าอายุเยอะแล้วดีก็ไม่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 ผงาดงำ
จริงก็เปล่าวะ
จริงสิ
พี่พูดไปเล่นน่ะ
มีอะไรดีๆไหมล่ะ
เมื่อกี้เห็นผู้หญิงมาดักรอพี่อยู่ที่ เฮ้ยเรื่องจริง
ไอ้หนุ่มมึงก็พูดไปเรื่อยวันนี้ผมมาเป็นพิธีกรคุณผู้ชม ผมจะถามคุณไม่ใช่คุณมาถามผม
ไม่เดี๋ยวก่อน มึงพาเมียมาป่ะ
ไม่เมียไม่มาเมียอยู่กับลูก
ไม่มีอีกคนนึงดิ
เมียไหน
กูเห็นอยู่ข้างล่างสีขาวๆมาหาพี่ป๋อง
เอาเดี๋ยวตบปากเลยหนุ่มเมียกูอยู่กับลูกลูกกูไม่สบายนี่ดูเสื้อกูนี่นี่ดูเสื้อนี่เป็ดน้ำปลาวาฬนี่รักลูก
เฮ้ย
รักลูกมากนี่เป็นไงมีเสื้อเป็ดน้ำปลาวาฬเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ทีมงานมีป่ะวะมันมีผู้หญิงมายืนรออยู่ข้างล่างป่ะ
ใคร
มีป่ะ
เมียอยู่กับลูก
ไม่นี่ถามจริงๆนี่ถามจริง
มันไม่มี
ไหนวะ
อะไรอะ
บอกทุกครั้งว่าผมยังติดหนี้พี่อยู่นะ
เออ
ยังไม่จ่ายนะพี่พี่ได้ผมจะได้นึกถึงพี่อยู่ตลอด
อ๋อ
ไม่ใช่เบี้ยวนะจ่ายได้นะ
ตั้งใจตั้งใจจะค้าง
ตั้งใจ ตั้งใจ
ยังไม่จ่าย
ยังไม่จ่ายแล้วอะไรจะถามอะไรอีกมึงถามมา
แล้วก็จะถามเรื่องอะไรนะ
ไปไม่เป็นไอ้ที่คิดว่ากูจะตอบไม่ได้ <laughs> คิดว่ากูจะไม่น่าด้านตอบกูตอบ
นี่มึงตอบได้หมดเลยนะ
กูตอบได้หมดอ่ะ
มึงตอบได้หมดเอาชื่อวันก่อนดูรายการ
ชื่ออะไร เออ
ของพี่มดดำกับพี่หนุ่มอ่ะ
อืม
ที่พูดถึงชื่ออ่ะ
ชื่ออะไร
เปลี่ยนชื่อเป็นว่าเล่นอ่ะ
ทำไม
ชื่อแรกๆชื่ออะไร
ชื่อกรรชัยชื่อจริงใช่ไหม
เอาชื่อจริงก่อน
ชื่อจริงเนี่ยตอนเกิดมาเลยเนี่ยชื่อกรรชัยเลย
อ่า
พระองค์เจ้าพานุพันธ์ยุคนเป็นคนตั้งให้
จริงเหรอ
เออเพราะว่าพ่อผมอะทำงานเป็น ที่ปรึกษาส่วนตัวเป็นเลขาส่วนตัวไปไหนคือไปกันมีเมียก็จะมีเหมือนกันมีเมียกี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะไปกับอันนี้ไม่ได้นั่นนะหมายถึงว่าเรื่องในอดีตอ่าก็คือก็คือผมก็เลยแบบเอ่อท่านก็เลยเป็นคนตั้งชื่อให้
เอาไม่อ่า อ๋อ
อ่าว่ากรรชัยแต่พอโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยอายุประมาณสักสิบสี่สิบห้าเนี่ยเรียนหนังสือ
อืม อืม
แล้วปรากฏว่าเรียนหนังสือไม่ดีเกรดเกิดก็ไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาป้าผมชื่อป้าอีท
อืม
ก็เลยพาผมเนี่ยไปหาเจ้าแม่ทับทิม เป็นร่างทรง
อืม
พอไปถึงร่างทรงก็เข้าทรงก็ปึ๊บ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 อะไรเงี้ยก็ บอกเลยบอกว่า
อ่า
เนี่ยเด็กคนเนี้ยมันไม่มีทางชนะใครก็หรอก
อ่า
เพราะมันชื่อกันชัย กันคือกันชัยคือกันชัยคือกันชนะทุกอย่าง
อ่า
มันไม่มีทางชนะอะไรได้เพราะมันชื่อกันชัยมันก็จะเรียนไม่เก่ง
อ่า
ป้าก็ถามเลยบอกเออแล้วเจ้าแม่คะเราจะให้หลานดิฉันชื่ออะไรดีคะ
อ่า
มันต้องชื่อ วุฒิโรจน์
วุฒิโรจน์
อืมวุฒิคือการศึกษา
อ่า
โรจน์คือโชติช่วงชัชวาลรุ่งโรจน์วุฒิโรจน์การศึกษาโชติช่วงชัชวาลอ่าวันรุ่งขึ้นเปลี่ยนชื่อเลย
รุ่งโรจน์ เปลี่ยนปั๊บ
เปลี่ยนปั๊บป้าไปส่งโรงเรียน โรงเรียนแม่งไล่ออกเลย จริงๆ
เออกูดูแล้วกูได้กูดู
นี่เรื่องที่สาบานนี่คือเรื่องจริงนะ
นี่เรื่องจริงเหรอ
นี่เรื่องจริงที่สาบานเลย
ไม่ได้เอาเมียมาเปลี่ยนชื่อแล้ว
คือโดนกูโดนทันบนไว้ก่อนแล้วเรื่องไปไล่ตีเขา
โดนไล่ออก เอ้ยตอนพี่หนุ่มเรียนเซนต์จอห์นป่ะ
ไม่ตอนนั้นอยู่อีกที่หนึ่ง
อ๋อเหรอ
ต้องไม่ต้องเอ่ยสถาบันก็แล้วกันเออเสร็จโรงเรียนให้ผมออกเลย
อ๋อโอเคโอเค
สุดท้ายก็เคว้งต้องไปหาเรียนที่อื่นอะไรเงี้ยนี่คือชื่อที่สอง
แล้วเปลี่ยนกลับไหมก็ไม่ได้เปลี่ยนกลับมาเป็นกรรชัย
ไม่เปลี่ยนแต่เพื่อนก็เรียกกรรชัยกรรชัยกรรชัยชื่อวุฒิโรจน์
อ่า
อัปเกรดไปเรื่อยๆอัปเกรดให้เหมือนเนสกาแฟ
อัปเกรดอีก อ่า
จนกว่าจะได้ดี
นี่
อ่า
จนชื่อล่าสุดคือ
นี่กูเข้านะกูเข้าแล้วนะกูเข้าแล้วนะกูบอกกูเข้าแล้วนะป๋องไม่เข้านี่ป๋องเฮียนะผมบอกเลย
นี่เข้าอ่ะดีอันนี้ดีแล้วอันนี้ดีแล้ว กู
นี่ผมเข้าเนสกาแฟแล้วนะ
กู กูเข้ามาตลอดเวลากูเข้า
กูไม่เห็นมึงเข้าเลย
กูเข้าแล้วเข้าอีกมึงก็พากูเฉยฉาย
มึงหันกระป๋องไอ้โชว์ดิ
นี่ไงนี่ไง
อีกฝั่งหนึ่งมึงไอ้ป๋องไอ้โง่
นี่ไงนี่ไง
เออ
กูเข้าแล้วเข้าอีกไง
ที่ต้องมีคำนี่อัปเกรดไง
ใช่ไง
เพิ่มอาราบิก้ามึงรู้ไหม
ถูก แล้วยังไงทุกวันนี้อัพแล้วเป็นไง
ได้ข่าวเดี๋ยวมึงจะเป็นพรีเซนเตอร์กูแล้วใช่ไหม
ถ้าเขาให้เป็นก็ดี
กูเห็นแล้วไอ้ storyboard กูเห็นแล้ว
เป็นไงเป็นไงเราสองคน
มีช็อตหนึ่ง
ได้ไง
มึงนั่งอยู่หน้าเซเว่นแล้วจบไปเลย จริงแล้วนั่งอยู่กับหมาตัวนึง หน้าเซเว่น
มึงบอกเขาใช่ไหมมึงบอกเขาถ่ายแบบนี้ใช่ไหม คนอย่างมึงนะ
กูเล่น กูเล่นกูเล่น ไม่มี ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองก็คือก็คือไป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 เปลี่ยนชื่ออีก
อืม
สุดท้ายคือบอกให้เปลี่ยนเป็นภูดิต
อันนี้คือชื่อล่าสุด
ชื่อล่าสุด
อ่าที่อัปเกรดแล้ว
ภูดิตอ่าอัปเกรดแล้วก็เป็นภูดิตอ่า
อืม ถ้ากับเปลี่ยนมาทั้งหมดกี่ชื่อ
สามชื่อ
สามชื่อ
อ่าสามชื่อเท่านั้น
ชื่อเล่น
ชื่อนั้นกูก็เปลี่ยน เพราะตอนเกิดมาเนี่ย แม่ตั้งชื่อว่าน้องไผ่
ทำไมต้องไผ่วะ
ไผ่กันชัย
อ๋อมีไผ่กรรชัยด้วย
อ่าไผ่น้องไผ่น้องชื่อกันไผ่น้องไผ่ชื่อจริงชื่อกันชัย
อ่า อ๋อเหรอ
แล้วตอนหลังก็บอกว่าเออไม่เอาแล้วคือแม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นน้องก้อย
จากไผ่เป็นก้อยแต่ก้อยมันชื่อผู้หญิงนะ
เป็นก้อย ก็ไม่รู้ไงก็เรียกเป็นน้องก้อยน้องก้อยกันชัยน้องก้อยกันชัยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็เอ่อพอหลังจากนั้นก็คือรู้สึกแบบแม่บอกไม่สบาย
อ่าน้องก้อยก้อยก้อยกรรชัย อ่า อ่า
ไม่สบายบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็หมอดูก็เลยบอกว่าเหมาะที่จะเป็นชื่อผู้หญิง
อ่า
ก็เลยเปลี่ยนเป็นหนุ่มแล้วกัน
เขาก้อยเป็นชื่อเหมือนผู้หญิงก็เป็นเป็นหนุ่ม
เออหนุ่มมันจะได้เป็นผู้ชายหนุ่มไปเลยให้มันดูแข็งแรงไปเลยเออก็หนุ่มจะได้หนุ่มแน่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็เป็นสามชื่อ
ก็เลยเป็นหนุ่มกรรชัย
แล้วตอนที่แม่จะให้เปลี่ยนอ่ะกูก็อยากให้ลูกกูเปลี่ยนจากเป็ดน้ำเนี่ยเป็นชื่อในชื่อที่มันไม่ยอมทำไมตอนนั้นหนุ่มยอม
หมายความว่าไงก็กูเด็กอยู่กูจะไม่รู้จะได้ไงเรา
กูก็ ลูกกูก็เด็กกูบอกไอ้เป็ดเปลี่ยนชื่อไหมลูก
ก็ลูกมึงดื้อกับมึงไง
เป็น